มาครับคลิปนี้จะสอนดราฟแบนในโหมดชิงถ้วยนะครับ คือตอนนี้ key หลักในโหมดชิงถ้วยเนี่ยมันจะมี การแบนที่จะต่างจากโหมดปกตินะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวโกงหล่นมันเยอะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างแบนได้ทีละสองนะครับทำให้มี global ban pick ด้วย ทีนี้ไอตัวโกงที่เราต้องการเนี่ยก็จะมีตีมี่ฟอร์เรนมูลาดลูอี้ก็อาญานะครับห้าตัวนี้น่ะคือตัวโกงที่ถ้าหากคนเล่นเก่งๆมาเล่นโหมดนี้เนี่ยต้องการอาจจะต้องการ5ตัวนี้ ทีนี้ทีมนู้นได้แบนก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหากเขาได้แบนก่อนเขาก็จะมีสิทธิ์เลือกตัวก่อนด้วย เพราะงั้นเนี่ยเราห้ามไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้อาญาและก็ตีนี่ แต่ว่าถ้าหากเราได้เลือกก่อน เราอาจจะปล่อยตีนี่ก็ได้ แล้วให้เขาแบนนะครับสองตัวนี้เนี่ยห้ามให้ทีมตรงข้ามได้ไปนะครับอาญากับตีนี่สำคัญมากนะ อันนี้เขาได้เปิดก่อนเราก็แบนตีนี่นะครับ อันนี้เขาก็แบนซิปอันนี้เขาอยากแบนก็แบน อันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับผมซิปไม่โกงอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อนเรา อันนี้ไม่ได้กดมาด้วยกันนะครับ ก็แบนอ้อย ตอนเนี้ย ที่ผมเล่นด้วยก็จะมี เป็นน้องอิงฟ้านะครับ แล้วก็คุณผัดมาม่านะครับ ผมกดมา3คนนะ และนี่ตอนนี้เนี่ยตัวที่ เรากลัวนั่นคือลูอี้ถูกไหมเพราะว่าลูอี้มีโอกาสหลุดไปถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะงั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าน้องอิงฟ้าเนี่ยเขาเล่นลูอี้ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เราก็เลย ให้หยิบแก๊กมาดักไปเลย เพราะว่าถ้าหากเขาได้ลูอี้แล้วหยิบแก๊กมาอันนี้ก็ ทำให้ทีมได้ง่าย มันก็จะเป็นการแก้โรมไปในตัว ก็หยิบแก๊กมาดักนะครับ เอาง่ายๆในโหมดนี้เนี่ยเปิดตัวโกงก่อนนะครับ เปิดตัวโกงที่จะเป็น ตัว combo ก่อนนะครับ carry อาจจะเปิดทีหลังก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ว่าต้องได้ตัวโกงก่อน อาทิตย์ทีมเขามีโตโร่กับลิงใช่ไหมครับ มีโตโร่กับลิง ตอนนี้ผมมีฮีโร่ในใจแล้วว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับ แต่ว่าให้หยิบตัวโกงไปก่อน อันนี้ก็หยิบฟอร์เรนไปเลย ฟอร์เรนนี่ชนะโตโร่ได้ ชนะลิงได้ ชนะคิกซี่ได้ เพราะงั้นเนี่ยหยิบฟอร์เรนเกมนี้ไม่เสียหาย แล้วก็เรามีโอกาสได้แบนด้วยถูกไหม ซึ่งถ้าหากเรามีโอกาสได้แบนเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาหยิบตัวอะไรมาแก้แทน เราก็ แบนมูลาดเลย จบเรื่องแบนมูลาดไปเลย และทีนี้เราต้องการตัวที่มา combo กับแก๊กใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะเป็นฟินิกนะครับ หรือไม่ก็เอลสูก็ได้นะครับ แต่ว่าฟินิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาโตโร่ได้นะครับ ได้ฟินิกมาก็เปิดลิงได้ แต่ว่าทีนี้เขาก็เลือกเอลสูนะครับ เอลสูก็มาแก้ลิงได้ เขาก็เลยเลือกที่จะแบนนะ แต่ผม จะเลือกแบนสจวตอีกตัวหนึ่งเพราะว่าสจวตเนี่ยมันสามารถรับมือฟอร์เรนได้ แล้วก็ไม่ค่อยแพ้แก๊กเท่าไหร่ แก๊กหนึ่งไปปุ๊บสจวตกด ulti รัวๆสามารถหนีจากแก๊กได้ ก็แบนสจวตไปเลย ทีนี้ก็ดูดับเขา pick ท้าย อ้าวแล้วนี่แบนไฮยาเตะเฉยไฮยาเตะนี่เขาแบนอาจจะเพื่อทำให้โซโล่มันเล่นง่ายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมถ้าผมจะแบนใน pick ท้ายอย่างนี้เนี่ยผมจะแบนกีล่านะ เพราะว่าถ้าไปเจอนาคอสเจออ้อยอย่างเงี้ยลิงมันสู้ได้ไงแต่ถ้าเจอคีล่าลิงก็สู้ยากหน่อย แถมคีร่าไม่แพ้โตโร่ด้วยนี่เขาแบนพลาดไปนิดนึง เราดูป่าทีมเราครับหยิบตัวอะไร หยิบคีร่าก็ดีนะ คีร่าโอเค แล้วเปิดมาก็มีเอสเลนนิดนึงนะครับตรงนี้นี่น้องเขาเล่นสูตรนะครับซื้อรองเท้าก่อนแล้วสลับเป็นหินโลมนะ ซึ่งถ้าเป็นหนุ่มปกติเนี่ย20วินาทีแรกเนี่ยมันจะขายฟรีนะครับมันจะขายได้ฟรี แต่ว่าโหมดนี้ไม่ฟรีนะอันนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าน้องเขาขายตอนวิที่19ทีนี้ก็การว่าเปิดมา โลมไม่มีหินโลม <laughs> เรียบร้อย ก็จะจนหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องให้น้องเขาถอยกันเราต้องการโลสองก่อน ถ้า carry 1 roam 1อันนี้เสียเปรียบ ตอนนี้ก็ผ่านไป1ที่กว่านะครับในที่สุด น้องอิงฟ้าก็ได้หินลม <laughs> เรียกว่าช้าหน่อย เปิดมาได้เท่ครับแต่ว่ามันดันไปตีคิกซี่ก่อนดอกนึงเสียดาย อันนี้ถ้าให้ trade ก็คุ้มนะเพราะว่า first blood เท่ากับได้
An ally has been defeated.
kill 2 ตัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้เจ๊งครับ <laughs> เจ๊งเลยอย่างงี้ นะแต่พลาดกันแล้วก็แก้กันใหม่ครับ เราไฟอันตีแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แก๊กนี่เล่นกับตัวอะไรก็อร่อย
You have defeated an enemy.
ตอนนี้ฟอร์เรนไปตีมังกร ว่าผมเอาเลือดป้อมเดียวฟอร์เรนน่าจะไหวอยู่ครับคีร่าไปช่วย
Tower is under attack.
สวยครับ รีบจบไวยิ่งดีครับเล่นหมด จะได้ป้อมเกือบแตก แต่เลี่ยๆลงไปข้างล่างครับ แพนด้าเข้ากลาง โอ้มาเยอะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เรียบร้อย ซีเลยเกมนี้เดือดเอาเรื่องนะ ตรงนี้พิมพ์ให้เมจมาเล่นข้างบนนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันชนะอยู่แล้วนะครับมันชนะไปแล้วเลนล่างก็ชนะไปแล้วนะแต่ว่าเอาข้างบนให้มันจมดีกว่า มีโอกาสที่เป็นสกอร์สูงกว่า เรียกให้เมจมาครับ คีร่านี่ก็เล่นดี
Enemy has been defeated.
เขาเรียกว่าคนที่ดราฟดีมันจะเล่นดีไปด้วย
Keep an eye on the tower. Our middle lane tower is under attack.
ข้างบนกรุ๊ป3ตลอดเลย
Slayer has been defeated.
โอเคทีมเราได้2 buff ครับ
Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ยได้กิกซี่มา
Nice assist.
สวยครับผม
Retreat.
You have defeated an enemy. Double kill. Your team has destroyed a tower. Triple kill.
โอเคครับเกมเปลี่ยนละ
The iron defense line has disappeared.
An ally has been defeated.
Send in the ballista.
Life's but a dream. Your team has destroyed a tower.
พอกดได้ก็กดให้จมครับ <laughs> กดเยอะๆ
Rally!
ต่อป้อมกลางแกนี่ไปเอาเลือด ตีเก็บสแต็กไปด้วยนะ
One shot, one kill.
ตรงนี้เงินผมนำคีร่าอยู่มา700นะครับ แล้วแวนตัวต้นเกมตอนนี้ผมเลยขอบัฟคีร่ามาเล่นเลยนะ จะได้ฆ่าตัวโลกง่ายๆหน่อยนะ มีบัฟแดงนี่ตัวโลกจะเล่นยากนะ แล้วก็จะได้ตีเรื่องสตั๊กด้วยนะครับ วิธีนี้ใช้เฉพาะกับ carry ที่ทำเกมนำได้นะครับ แล้วก็ไปตัวต้นเกมหน่อยนะ อย่างแวนนี่ตัวต้นเกมนะครับ ต้องรีบทำเกมนะ เลยขอปรับเพื่อนเลยนะครับ ทีมเขาก็เดินสามรัวๆครับ แล้วก็คิกซี่ออกของกันมาก่อนเอ๊ะก็ไม่รู้ออกมาทำไมเหมือนกัน <laughs> อ๋อพอออกของกันจะเดินซ่าได้ <laughs> โอเค
An enemy has been defeated.
อะไรครับเนี่ย แล้วบัฟแดงมานี่เห็นผลเลยครับ
An ally has been defeated.
เกมหมด
Has been defeated.
โอ้มาเยอะเกิน
Onslaught.
<laughs> เยอะไปครับผมเยอะไปครับ
Double kill.
Nice assist.
The evil is cleansed.
Triple kill.
ประโยชน์บัฟแดง <laughs> ได้ใช้เลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เงินดี นะครับตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ดูแบบแล้วก็ตัดสินใจเดินต่อนะ ถ้าไม่ได้ก็ถอย
One step ahead.
อิงฟ้าเอาซับฮิวมานะครับ เดี๋ยวน้องก็คงมาฮิวให้เราแหละ ต้องฮิวแหละ <laughs> โอเค ฮิวทีนี้จะเต็มหลอด ไปเดี๋ยวสูตรเดิมครับ เอาแดงกัน
Oh man!
สตั๊ก
Rally!
ตอนนี้ก็เปลี่ยนรองเท้าการซีซีมาแล้วนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาโซโล่ด้วย จะได้ใช้ง่ายด้วยครับ
Slayer has been defeated.
โซโล่สไลด์มาอย่างนี้เจ็บหนักเลย ร้อยโซโล่ค่าสอง
An enemy has been defeated. Double kill.
ลิงอยู่ข้างบนนะ เป็นได้อยู่กลางนะ คลิปเข้าได้
Attack the enemy tower!
Your team has destroyed a tower.
ตรงนี้ผมรอไงเพราะ ว่า
Shut down.
<laughs> เรียบร้อย แล้วก็เจออาการแปลกๆครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> รอบนี้นี่ น้องอิงฟ้านี่ <laughs> เข้าไปตีหม้อมาโดนเขาไปนี่ไล่มา อะไรครับเนี่ย
An enemy has been defeated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Shut down.
ไงดีตรงนี้
An ally has been defeated.
<laughs> เรียบร้อย มาสังเกตกันหน่อยครับ เดี๋ยวรอบนี้เอา Dark Slayer ไปด้วย มี Dark ตัวใหญ่เล่นง่าย กีฬานี่ก็ยกเลสให้เลยนะครับ <laughs> รวยขนาดนี้ยกให้เลยแล้วกัน เรื่องของการเอา buff นี่มันอยู่ที่ Impact นะว่าฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยมันถึง timing ที่ต้องได้เลนหรือยังนะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้คีร่าสวย
An ally has been defeated.
ฮีโร่ทีมเขานี่ไม่ต้องใช้เลสก็ได้นะเอาจริง
Enemy double kill.
<laughs> ถ้าคีร่านะย่ำทีก็แตกแล้ว
One shot,
อยู่กลางแพ้ไฟนะครับกลางจะแตกแล้วนะแต่ในเมื่อน้องเขาขึ้นเอาเราขึ้นก็ได้เอา
one kill.
<laughs> น้องขึ้นเราขึ้นก็ได้เอ้ยแล้วสวยด้วย โอ้ดึงปิดหลังอีก
Defeated an enemy.
ฮะ
Your team has destroyed a tower. Shut down. You have been defeated.
คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ครับได้บาแลก
Double kill.
แลกกลางไว้คุ้มอยู่
Your tower has been destroyed.
วู้ฟอร์เรน
An ally has been defeated.
เรื่องเลนนี่ขาดไม่ได้จริง <laughs> เน้นเลนเน้นเลน แต่นี่มีเฮลกาละอึดขึ้น
An ally has been defeated.
แต่ได้ damage ผมว่าผมพอนะ พออึดมันเลยนะครับเดี๋ยวออกกับสะท้อนอีกอัน ดัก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 
Don't worry.
โอเคครับผม
You have defeated an enemy.
ต่อกลางครับ ซี
Just give up.
โซโล่นี่ดูเดียว
An enemy has been defeated.
<laughs> อยู่ดีโดดไปโดนเฉย
An enemy has been defeated.
แนวหลังพังครับฟอรินเข้าไปลำครับเรียบร้อย
Double kill.
มาตายสี่แล้ว คลิปเข้าด้วย เล่นล่างก็ได้ครับเล่นล่างก็ได้
Coming.
จัด
An enemy
<laughs> โอเคครับจบเกมครับ ก็โหมด COV นี่ผมเล่นไป3เกมได้ถ้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น
Victory.
รอบแรก แต่รอบแรกนี่ยาวรอบที่เหลือไม่ยาวเท่าไหร่ ก็เลยตัดรอบนี้มาแล้วกันเดี๋ยวจะลงคลิปโหมดชิงถ้วยเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้สอนเรื่องของการดราฟด้วยแล้วก็โหมดนี้เป็นโหมดค่อนข้างจริงจังนิดนึงนะ ก็จะเปิดทุกวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาทีวันที่28นะครับซึ่งก็คือคืนนี้นะครับ
It's Valheim time!
เดี๋ยวอีก2เกมที่เหลือก็เดี๋ยวทยอยลงพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นดราฟเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวคืนนี้ก็กดชิงถ้วยกันต่อนะครับโอ้ damage เยอะเนี่ย damage 40กว่าเปอร์ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!